สวัสดีค่ะเพื่อนๆกศนมปลายทุกท่านนะคะพบกับแคนดี้นะคะประธานนักศึกษากศนตำบลเมืองอำเภอเมืองจังหวัดเลยค่ะวันนี้นะคะเราจะมาติวแบบทดสอบรายวิชาภาษาไทยรหัสวิชาพทสามหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งกัน ก็คือเล่มนี้นะคะ มีทั้งหมดสามสิบข้อนะคะข้อแรกข้อใดมีเนื้อหาที่น่าเชื่อถือที่สุดคำตอบนะคะก็คือ คุณหมอมาแนะนำการป้องกันโรคภูมิแพ้ในรายการโทรทัศน์ ข้อสองโฆษณาในข้อความใดไม่น่าเชื่อถือกอไก่นะคะคำตอบนะคะมะขามแขกสมุนไพรเพื่อระบายท้องบรรเทาอาการท้องผูกได้แบบทันทีทันใดอันนี้คือไม่น่าเชื่อถือนะคะที่น่าเชื่อถือก็จะมี ขอไข่สบู่อาบน้ำจากเจลใสผสมน้ำผึ้งนมแพะปราศจากสารกันบูดและสารเคมีใดๆอาบสะอาดได้ทุกวัน ขอควายน้ำผลไม้พร้อมดื่มตรามงกุฎรสน้ำผึ้งผสมมะนาวจากน้ำมะนาวเข้มข้นผสม น้ำผึ้งช่วยดีท็อกซ์ให้ท่านสบายท้องได้ทุกเช้าวันใหม่งองูแชมพูมะกรูดสมุนไพรลดอาการหลุดร่วงของเส้นผมพร้อมเซรั่มมะกรูดช่วยบำรุงรักษารากผมให้แข็งแรง ผมจะดกดำเงางามเมื่อใช้ประจำ คำตอบที่ถูกต้องเขาถามว่าโฆษณาในข้อความใดไม่น่าเชื่อถือคำตอบคือกอไก่มะขามแขกสมุนไพรเพื่อระบายท้องบรรเทาอาการท้องผูกได้แบบทันทีทันใด ข้อสามนะคะวิทูพูดกับวิมลว่าทุกวันนี้ดูเหมือนเราอยู่ท่ามกลางสังคมที่เปลี่ยนแปลงไปมากจากที่เคยมีความเอื้ออารีต่อกันก็กลายเป็นความหวาดระแวงกันจากยิ้มให้กันก็แทบจะทำหน้าบึ้งตึงใส่กันเฮ้อมันน่าเสียดายจริงๆข้อความใดสรุปความจากเรื่องที่ฟังได้ถูกต้อง คำตอบก็คือสังคมเปลี่ยนแปลงไปอย่างน่าเสียดาย ข้อสี่ การศึกษาระดับมหาวิทยาลัยนั้นผู้เรียนจะต้องใช้ทักษะการทางภาษาอยู่เสมอนักศึกษาต้องฟังคำบรรยายถ้ามีทักษะการฟังดีก็จะกลั่นกรองความรู้ได้ดีสามารถจดบันทึกสาระความรู้ที่ได้ฟังพร้อมแสดงความเห็น พร้อมแสดงความคิดเห็นได้ จากข้อความนี้ผู้พูดต้องการเน้นเรื่องใดเป็นสำคัญคำตอบก็คือการฟังให้เป็นนะคะ ข้อห้าการพาดหัวข่าวหนังสือพิมพ์ข้อใดรายงานเฉพาะข้อเท็จจริงคำตอบข้อนี้ก็คือไฟไหม้กรุงสยดสยองคลอกสี่ศพ ข้อหก คำพูดของมาลีในข้อใดเหมาะสมที่สุดในการสนทนากฤษพูดว่าผมชอบรับประทานทุเรียนมากที่สุดเลยครับมาลีจะตอบว่ายังไงคำตอบก็คือทำไมคุณถึงชอบล่ะคะ ข้อเจ็ดผู้ดำเนินรายการวิทยุคนใดใช้ภาษาพูดได้ชวนฟังที่สุดตอบคุณผู้ฟังคะเวลาช่างผ่านไปรวดเร็ว